สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันอีกแล้วนะคะ นางสาวนริศรา ไชยาศรีเลขที่ 12ขอค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารู้เกี่ยวกับอุตสาหกรรมการผลิตค่ะซึ่งวิชานี้นะคะก็เป็นรายวิชาสังคมศึกษา รายวิชาภูมิศาสตร์นั่นเองค่ะ ของคุณครูเด่นพงษ์ใจหอนเชิญรับชมเลยค่ะ
อุตสาหกรรมการผลิตนะคะ เขาได้ให้ความหมายของอุตสาหกรรมว่าเป็นเทคนิคในการผลิตที่เป็นกระบวนการการเปลี่ยนแปลง หรือว่าแปรรูปวัตถุดิบ ให้ไปเป็นผลผลิตในรูปแบบต่างๆ นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นกระบวนการที่อาศัยเครื่องจักรและก็วิธีการที่ทันสมัยเป็นกลไกสำคัญเลยเลยค่ะ และอุตสาหกรรมก็จะมีหลายประเภทที่กระจายตัวอยู่ตามภูมิภาคต่างๆ ของโลกเลยทีเดียว โดยจะมีปัจจัยอะไรบ้างนั้น เรามาดูกันเลย ปัจจัยกำหนดที่ตั้งของอุตสาหกรรมนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 5 อย่างด้วยกัน ปัจจัยแรกนะคะนั่นก็คือที่ดิน ที่ดินนะคะก็จะเป็นสถานที่ตั้งในการประกอบธุรกิจอุตสาหกรรมนั่นเอง ซึ่งประเด็นที่จะนำมาพิจารณาที่ดินนะคะ นั่นก็คือราคาที่ดินและก็ขนาดของพื้นที่เป็นต้นค่ะ ปัจจัยที่ 2 วัตถุดิบค่ะ วัตถุดิบนะคะก็จะบางประเทศจะตั้งอยู่ใกล้แหล่งวัตถุดิบโดยตรงค่ะ เพื่อที่จะได้ประหยัดค่าขนส่งนั่นเอง ปัจจัยที่ 3 แรงงาน แรงงานก็จะมีความสำคัญอยู่ที่จำนวนคุณภาพ และก็ค่าจ้างแรงงานนั้นๆ ด้วย ปัจจัยที่ 4 นะคะนั่นก็คือการขนส่งค่ะ ซึ่งการขนส่งนะคะก็จะมีหลายเส้นทางติดต่อกันหลายสายเลยทีเดียว และก็จะมีค่าบริการที่ไม่สูง จึงเป็นปัจจัยที่สำคัญอีกหนึ่งอย่าง และปัจจัยสุดท้ายนั่นก็คือการตลาด ต่อไปเรามาดูอุตสาหกรรมที่สำคัญกันดีกว่า ว่าจะมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย อุตสาหกรรมแรกนะคะนั่นก็คืออุตสาหกรรมเหล็กและเหล็กกล้า และปริมาณการผลิตนะคะ ที่พศ 2560 ประเทศที่มีการผลิตมากที่สุดก็คือประเทศจีนของเรานั่นเอง โอ้โห มาแรงแซงทางโค้ง อุตสาหกรรมที่ 2 อุตสาหกรรมผลิตรถยนต์เครื่องบินและเรือ และมูลค่าการส่งออกรถยนต์มากที่สุดนะคะ เยอรมนีและเครื่องบินมากที่สุดก็คือสหรัฐอเมริกา ต่อไปเป็นอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ซึ่งประเทศที่มีมูลค่าการผลิตมากที่สุดในปีพศ 2561 นั่นก็คือประเทศจีน อุตสาหกรรมปิโตรเคมี ซึ่งมีการผลิตน้ำมันมากต่อวันมากที่สุดในปีพศ 2561 นั่นก็คือสหรัฐอเมริกา และอุตสาหกรรมแปรรูปอาหารนะคะ สัดส่วนในการปริมาณที่มีการผลิตมากที่สุดก็คือทวีปเอเชียของเรานั่นเอง ต่อไปเป็นอุตสาหกรรมในประเทศไทยค่ะ ซึ่งก็คือ Thailand Only ค่ะ นี่ก็จะเป็นสินค้าอุตสาหกรรมนะคะ มีอะไรบ้างนั้นดูกันเลยเชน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 